นะครับ
ไปคุณดลเลาะจากพัทลุงครับ
คุณดนเลาะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณถนอมครับ
เชิญครับ
มีเรื่องอะไรครับเนี่ย
พอดี คือการเยียวยาเกษตรกรเลี้ยงกุ้งนะครับ เพราะว่าจริงๆเขา
ครับ
เยียวยาแบบชนิดบำรุงฟาร์ม ให้ให้ปรับปรุงฟาร์มใหม่ แต่จริง ๆ แล้วเกษตรกรเนี่ย มันไม่ได้ปรับปรุงฟาร์มแล้วมันทำมาเรียบร้อยแล้วให้ คือที่ปัญหาตอนนี้คือหนึ่ง เกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งเนี่ย ขาดทุนเยอะแล้ว
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับตั้งหลักกันก่อนครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย
เอา ครับครับ อ๋อ
ที่โทรมาที่โทรมาต้องการช่วยเหลืออะไรบอกความต้องการก่อนครับ
ครับให้ได้ ต้องการให้รัฐเขาช่วยเยียวยาเกี่ยวกับกู้เงินดอกเบี้ยต่ำ ที่เอาไป ทำฟาร์มใหม่นะครับทำฟาร์มที่ว่าค้างค่าอาหารกุ้งเขาอย่างนี้ครับ
อ๋ออ๋อต้องการต้องการเงินกู้จากธกสอย่างนั้นเหรอ
อ่าครับดอกเบี้ยต่ำที่ว่ารัฐเขาช่วยอ่ะแต่เขาช่วยแบบให้ไปปรับปรุงฟาร์มมันมันไม่เกี่ยวกันเลยกับปรับปรุงฟาร์มนะครับ จริงจริงๆตอนนี้
ไม่เป็นไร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 ยังไม่ต้องลงรายละเอียดนะ
ครับ
ครับ
เอาว่ามีความต้องการอยากจะได้ทุนไปเพาะเลี้ยงกุ้งต่อซึ่งเลี้ยงอยู่แล้วทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับไม่ไม่คือต้องการทุนตรงนี้กู้ดอกเบี้ยต่ำพาไปให้ค่าอาหารกุ้งเพราะว่าตอนนี้เกี่ยวกับโควิดเนี่ยเลี้ยงขาดทุนกันเยอะแล้วเอาอาหารจากบริษัทเนี่ย
คุณดนล็อกครับคุณดนล็อกครับ คุณดนล็อกครับอ่าเอาใหม่
ครับ
ทราบแล้ว
กลับเมื่อกี้ผมถึงถามว่าคุณเลี้ยงกุ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
คุณจะได้อยากจะได้เงินกู้สักก้อนหนึ่งเพื่อไปซื้ออาหารกุ้งมาเลี้ยงที่อยู่ในบ่อนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ่าเอาละเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเรื่องนี้เดี๋ยวทีมงานบันทึกเรื่องนี้ของคุณดนเลาะนะเดี๋ยวส่งให้ท่านสมเกียรติต่อเลยนะเพื่อให้
ครับ
ธกสนะครับลงไปคุณเลี้ยงกี่บ่อเนี่ย
ผมเลี้ยงไว้สี่บ่อนะครับ
สี่บ่อสี่บ่อนี่กี่ตันอ่ะ
ก็บ่อละสี่ไร่บ้างสามไร่กว่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อเลี้ยงมาตลอดเลยใช่ไหมกี่รุ่นแล้วปีละกี่
เลี้ยงมาตลอดเลยครับ
เลี้ยงมาแต่มีอาชีพด้านนี้เลี้ยงกุ้งโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าต้นทุนมันก็สูงอะนะไปซื้ออาหารนะครับมันก็แพงใช่ไหมกุ้งถูกอาหารแพงนี่คือปัญหายาก็แพงก็เลยอยากจะได้เงินกู้จากธกสเนี่ย
ครับ ครับครับ
ดอกเบี้ยต่ำในโครงการที่ธกสมีเนี่ยเพื่อจะเป็นต้นทุนมาเลี้ยงกุ้งอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับผมครับครับถูกต้อง
อ่าได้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 
อา เดี๋ยวบันทึกเรื่องไว้
เดี๋ยวบันทึกเรื่องเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวเพิ่งท่านสมเกียรติเพิ่งลาไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเราส่งเรื่องให้นะให้ธกสก็ลงไปเยี่ยมเยียนนะไปดูนะ
ท่าน
ครับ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 
ว่าจะได้ในส่วนไหนโครงการไหนยังไงนะครับ
ครับ
แล้วเลี้ยงกุ้งอะไรใบกุ้งกุ้งแวนาไม้หรือกุ้งกุลาดำหรือกุ้งอะไรเนี่ย
ครับผม กุ้งวานาไหมครับกุ้งวานาไหมครับ
แวนาไม้นะโลเท่าไหร่ตอนนี้ครับ
เออ
คือตอนนี้กุ้งมัน ผมขายไปวันก่อนเก้าสิบตัวร้อยแปดสิบกว่าบาทเอง
โอ้โฮ
เก้าสิบตัวร้อยแปดสิบ
ราคาตกเลย
มัน
อืม
เนาะ
ต้นทุนมันมันมันต้นทุนมันจริงๆแล้ว
ถ้ามา
ตกในราวร้อยยี่สิบอะราคาเอาต้นทุนนะครับ
เออแล้วมันกินโฉนดไปบ้างยังเนี่ย
อย่างครับคืออย่างนี้ครับ
<laughs>
ขออธิบายสักหน่อยนะครับ
ครับ
คือตอนนี้เอาอาหารมาจากบริษัทแล้วพอขาดทุนปุ๊บ ก็ไม่ได้จ่ายให้บริษัทบริษัทเขาก็หยุดอาหารให้แล้วตอนนี้เครดิตมันไม่มีแล้วในบริษัทนะ
อืม อ
คืออยากจะ
เขาหยุดไม่ให้อาหารแล้ว
ืม
กู้ตรงนี้ดอกเบี้ยต่ำไปจ่ายให้บริษัทแล้วบริษัทก็จะได้อาหาร
ส่งอาหารต่อ
ต่อต่อต่อท่านสมเกียรติมาอีกทีสิต่อมาอีกทีนี่ผมว่าท่านดูเราอยู่ตอนนี้มันถ้าท่านไม่ติดประชุมนะเพราะท่านจะเปิดทีวีดูอยู่ที่ห้องทำงานท่านเลย
ออกมา
เมื่อสักครู่จริง ๆ จะต่อท่านแล้วนะ
เออ
อ่าครับครับครับ
นะนะก็ก็ฟังแล้วดูเข้าใจนะว่าเราไปคือหนึ่งลูกพันธุ์แล้วก็ไปเอาของเขาอาหารก็ของเขาใช่ไหม
ครับ
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยพอเราไม่มีเงินไปจ่ายเขาเขาก็หยุดอาหารเราใช่ไหม
ครับครับผม ครับผม
แล้วกุ้งกินอะไรทีเนี้ยกินโฉนดแหละพี่ทีเนี้ย
คือต้องหาเงินสดมาซื้อแต่ว่าเงินสดก็มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
ไม่มีเงินทุน
อืมเดี๋ยวจะกลายไปกู้นอกระบบมันก็ยุ่งกันใหญ่ใช่ไหม่
ใช
ครับครับครับดีใจมากเลยที่รายการคุณถนอมไม่ได้ที่ปรึกษาอย่างนี้ผมดีใจมากเลยครับ
เออ บังบัง
ครับ
เรียกบังได้ไหมเนี่ย
ครับ ได้ได้ครับ
เออ
เออ
เอาละเห็นใจบังก็เลยต้องโทรท่านสมเกียรติกลับมาอีกรอบหนึ่งท่านรองครับท่านรองสมเกียรติ
เชิญท่านสมเกียรติอีกรอบ ท่านรองครับ
ครับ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 สวัสดีครับคุณถนอมคุณยอดครับ
ครับ สงสารบังดนเลาะเนี่ยสงสารบังดนเลาะเลี้ยงกุ้งอยู่สี่ห้าบ่อที่พัทลุงนะครับแล้วแกก็ไปเอาพันธุ์กุ้งเขามาเอายาเขามาจากบริษัทนะ
สวัสดีครับ โอ้ครับ
ครับ
ทีนี้แกก็ไม่มีเงินไปจ่ายเขาตอนนี้กุ้งก็เลี้ยงอยู่พอเลี้ยงอยู่เขาก็ไม่ส่งอาหารให้แกก็จะไปหยิบยืมเงินข้างนอกดอกเบี้ยมันก็แพง
โอ้
ครับ
ธกส
ครับ
ท่านสมเกียรติช่วยหน่อยนะมีเงินกู้ตรงไหนที่พอจะซื้ออาหารกุ้งมาเลี้ยงเนี่ยพอได้จับได้ก็จะได้มาคืนธกสได้
อ๋อ ครับครับด้วยความยินดีครับดุลเลาะนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวในในส่วนนี้เมื่อกี้ผมก็รับทราบปัญหานะครับผมก็ติดตาม
ครับ
ครับ
รายการเรื่องจะเป็นส่วนหนึ่งในการได้ข้อมูลไปบริหารกิจการที่สาขาเอาใจว่าเวลาทุกของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ครับ
กุ้งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ในภาวะอย่างนี้มีการลงทุนไปแล้วเนี่ย
ครับครับ
ในขณะที่อาจจะขาดนะปัจจัยบางอย่างจะถึงฝั่งอยู่แล้วถนอมคุณยอด
นิดเดียวครับนิดเดียวครับโทษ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 ทีแทรกนิดเดียวครับท่านขออนุญาตทีมงานต่อท่านรองบัญชามาได้ไหมกุ้งมาอีกทีดิเอาให้ครบสูตรเลยรองประมงมา ท่านท่านติดต่อท่านรองบัญชาเดี๋ยวส่งคนลงไปช่วยดูอีกทางหนึ่งทางด้านวิชาการนะอ่า คุณบางบางบางดอนเลาะบางอยู่
อ่ะ
ครับครับ
อำเภออะไรเนี่ย
อำเภอปากพยูนครับ
ปากพายุเลี้ยงกันเยอะไหมแถวนั้นเลี้ยงกันเยอะไหม
อ๋อครับ
เลี้ยงเลี้ยงเยอะเยอะเยอะครับเยอะ
ปากพยูนมันติดไอ้นั้นไหมติดแต่ ทะเลน้อยไหม
ตำบลฝาละมีติดทะเลสาบครับ
ติดทะเลสาบใช่ไหมอ่าติดทะเลสาบเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็บางก็เลี้ยงมาตลอดเลยใช่ไหม
ครับ เลี้ยงมาตลอดครับเลี้ยงมาตลอดเพิ่งมาเจอปัญหาช่วงนี้แหละครับช่วงโควิดเนี่ยเพราะว่า
ที่ไม่มีทุนที่ไม่มีทุนเนี่ยแล้วไปยังไงลูกกุ้งเนี่ยไปเอาจากบริษัทถูกไหมแล้วก็
ไม่ลูกกุ้งซื้อสดมาครับแต่อาหารอย่างเดียวที่ว่าเอาของบริษัทพอพอเต็มโควต้าปุ๊บเขาจะไม่ปล่อยแล้วฮะเพราะเราค้างเขาเยอะ
อาหาร กระสอบละเท่าไหร่เนี่ย
อืม
กระสอบพันสองร้อยครับ
พันสองร้อยเลี้ยงได้กี่กี่กี่วันนะกี่มื้อ
ก็วันหนึ่งให้กินแบบ แบบเฉลี่ยวันหนึ่งก็สี่กระสอบบ้างสามกระสอบบ้างต่อบ่อนะครับ
อืม เอ๊ะท่านสมเกียรติเราเรามีเรามีอะไรที่ธกสกับกับกับ ก็อะไรอะไรนะกับอาหารกับผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้เรามีติดต่อกันไหมครับท่านครับเวลาลูกค้าเราต้อง
เอ่อมี อย่างนี้เรียนคุณถนอมนะครับคุณลุงดุลเลาะว่าเอ่อ กรณีที่มีเรื่องของปัจจัยการผลิตเรื่องอาหารเรื่องฟีดต่างๆที่ต้องให้กับ สัตว์เลี้ยงนี่นะครับมีองค์กรของเกษตรกรที่ชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จะเป็นแหล่งที่รวบรวมความต้องการซื้อแล้วก็จัดหาปัจจัยการผลิตมาให้ นะครับในความต้องการนะวันเวลาที่ต้องใช้อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามา ดูแลเพื่อให้มีอำนาจในการต่อรองจัดหาปัจจัยในการผลิต
อืม
แต่ดู
ครับ
อืม
แล้วเนี่ยนะนี่น่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
contract farming ที่ทาง
ครับ
ลุงดุลเลาะเนี่ยนะมีคู่ค้าแล้วก็วันนี้น่าจะเต็มเต็มพิกัดว่าในใน
ครับ
กุ้งที่เลี้ยงเนี่ยรอบที่จับก็ดีการฟีดอาหารก็ดีเป็นปัญหาเรื่องทุนหมุนเวียนที่จะใช้ในการเสริมสภาพคล่อง ก็อาจจะมีแนวทางสักสองแนวทางนะครับแนวทางแรกก็คือ
น่าจะมีทางออกใช่ไหมท่าน ท่านท่านสมเกียรติครับท่านครับ
เป็นเรื่องของปัจจัยที่จะต้องใช้นะครับในเรื่องของอาหารกับครับ
ท่านสมเกียรติครับ ท่านสมเกียรติแต่ผมแทรกนิดนะท่านผมเชิญท่านรองอธิบดีกรมประมงท่านรองบัญชาเข้ามาด้วยกันเลยตอนนี้ท่านรองบัญชาครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณถนอมครับสวัสดีครับ
แล้วก็ท่านรองสมเกียรติรองผู้จัดการใหญ่ธกสด้วยครับท่านท่านบัญชาครับ
ครับ ท่านรองสมเกียรติครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับครับสวัสดีท่านรองบัญชาครับครับ
ได้เจอกันแล้วจะนัดทานอาหารเลี้ยงชาวบ้านกันสักทียังไม่ได้นัด <laughs> แล้วก็พี่บังบังบังดอนเลาะบังยังอยู่นะ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยังอยู่ครับ
โอ้โหนี่เข้าสี่สายครบถ้วนเลยทั้งเกษตรกรทุนวิชาการประมงนะครับเอาเดี๋ยวผมมาที่ทุนของท่านสมเกียรติต่ออีกนิดนึงนะครับว่าเนี่ยเลี้ยงกุ้งอยู่แล้วก็ไปเอาอาหารจากบริษัทแล้วพอมันไม่มีเงินไปจ่ายเขาเขาก็ไม่เอาอาหารมาให้ก็ทำให้มีปัญหากับการเลี้ยงใช่ไหมครับบาง
อ่ะได้คุยเลย
ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า อ่าทีนี้ท่านสมเกียรติครับว่าพอจะมีช่องทางไหนที่ถ้าเขาไปพึ่งตัวเองและไปซื้อแบบนี้ต้นทุนมันอาจจะสูงมีช่องทางไหนที่จะทำให้ต้นทุนมันลดลงในค่าปัจจัยการผลิตตรงนี้กับสองก็คือว่าธกสจะมีทุนช่วยตรงนี้อย่างไงไหมครับเชิญเลยครับท่านนะ
ฮะ ครับครับครับมีทั้งแนวทางแรกก็คือว่าปัจจัยการผลิตเรื่องอาหารเนี่ยสามารถที่จะอำนวยเรื่อง อาหารในการฟีดให้เป็น รอบของการผลิตได้ครบจากสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยถ้ามีเรื่องของทุนหมุนเวียนและจำเป็นจะต้องไปนะใช้ภาระหนี้ที่เกิดจากการใช้เครดิตเรื่องอาหารเนี่ยทุนหมุนเวียนดังกล่าวก็สามารถที่จะอำนวยทุนให้ ลุงดุลเลาะได้สามารถเข้าถึงทั้งสองประการนี้นะครับซึ่งใน
ครับ
ข้อมูลต่างๆเนี่ยจะต้องมามามาได้ปรึกษาพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ
ครับ
นะที่ที่ปากพยูนเนี่ยก็ก็มีเกษตรกร ส่วนใหญ่ของเรานะครับที่จะมามีรายได้หลักจากการเลี้ยงกุ้งพอสมควรครับคุณถนอมคุณยอดครับ
อืมเอาว่ามีทางออกนะท่านนะเรื่องนี้นะคุณบาง
อืม มีทุนมีทุน
ครับ
บางมีทางออกนะบางนะอ่าทีนี้
ครับครับ
ท่านท่าน
บัญชา
บัญชาครับ
ครับผมครับ
เกษตรกรเวลาเขามีปัญหาเจอเนี้ยตั้งแต่โรคกุ้งก็ดีหรือมีปัญหาเรื่องปัจจัยการผลิตอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยประมงเรามีช่องทางการแนะนำช่วยเหลือเขาอย่างไงบ้างไหมครับท่าน
ครับ
ครับถ้าในเรื่อง แรกคือเรื่อง โรคกุ้งอะนะครับ โรคกุ้งก็กรมประมงเราก็จะมีศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งอยู่ทุก ทุกจังหวัดในพื้นที่เลี้ยงกุ้งทั้ง ยี่สิบสาม จังหวัดชายทะเลและก็จังหวัดในโซนน้ำจืดอีก
ครับ
ห้าหก จังหวัดนะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะมีหน่วยเก็บตัวอย่างน้ำนะครับเก็บตัวอย่างกุ้งหน่วยวิเคราะห์น้ำแล้วก็ ตรวจลูกกุ้งก่อนจะเอาลงเลี้ยงนะครับแล้วก็ ระหว่างเลี้ยงแล้วก็ก่อนจับนะครับเพื่อที่จะดู กระบวนการผลิตตลอดสายการผลิตนะครับซึ่งอันนี้เราก็มีหน่วยงานสำหรับช่วยดูแลแนะนำส่งเสริมทีนี้อาชีพเลี้ยงกุ้งเนี่ย ซึ่งเป็นผลผลิตหลักที่นำรายได้ให้ประเทศนะครับปีนึงก็ปีนี้ก็ประมาณ สามแสน ตันนะครับ
ครับ
มูลค่าก็เกือบแสนล้านบาทเนี่ยเป็นอาชีพที่ กรมประมงถือว่าเป็นสัตว์น้ำนำ champion นะ product champion นะครับ
ครับ
ทีนี้ในการช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ย กรมประมงก็ได้เร่งรัดดำเนินการผ่านคณะกรรมการฟื้นฟู ประมงไทยซึ่ง มีท่านอลงกรณ์พลบุตรเป็นประธานอยู่เนี่ยขับเคลื่อนหลายโครงการนะครับ เช่นที่ผ่านมากรณีเกษตรกร ที่ประสบราคากุ้งตกต่ำตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราก็นำมาเข้าโครงการช่วยเหลือโดยใช้เงินจากคชก.ของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ ครับ
นะครับของกระทรวงพาณิชย์เพื่อช่วย พันลูกกุ้งให้กับเกษตรกรรายละ รายละ สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทนี้ซื้อลูกกุ้งได้หลายแสนตัวนะครับเพราะตัวหนึ่งก็สิบห้าตังค์เองนะครับเพื่อลงเลี้ยงลูกกุ้งแล้วก็มีเงินกู้
ครับ ครับ
นะครับ ดอกเบี้ยต่ำ ให้กับเกษตรกรสำหรับกู้ไปสำหรับปรับปรุงฟาร์มนะครับไปปรับปรุงฟาร์มอันนี้ร่วมกับธกสนะครับนั่นคือโครงการเดิมส่วนโครงการใหม่เนี่ยซึ่งเพิ่งผ่าน
ครับ ครับ
การเห็นชอบของคณะกรรมการคชก.ไปเมื่อสักสิบห้าวันเนี่ยซึ่งอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการเนี่ย ซึ่งเรามองถึงเรื่องต้นทุนการเลี้ยงของเกษตรกรเนี่ยเป็นหลัก นะต้นทุนสำคัญก็คือ ต้นทุนนอกจากค่าอาหารเนี่ยร้อยละหกสิบเนี่ยเป็นค่าอาหารแล้วนอกนั้นก็เป็น ต้นทุนเรื่องการใช้ไฟฟ้านะครับต้นทุนค่าการจัดการก็เลยจะให้เงินนะครับรายละ รายละไม่เกินสามล้านบาท นะครับโดยใช้เงินของคชก.นะครับคณะกรรมการช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยครับอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยที่จะให้สามารถให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่ง
ครับ ครับ
เงินทุนนี้ได้โดยรัฐชดเชยดอกเบี้ยส่วนต่างให้ส่วนหนึ่งครับอันนี้คือ
อืม
หลักการที่จะช่วยในภาพใหญ่นะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่
ส่วนเป็นรายๆของเหมือนพี่ที่กำลังเข้ารายการเนี่ยเราก็สามารถ ให้เจ้าหน้าที่ของเราเข้าไปพบแนะนำในพื้นที่ได้เลยครับท่านครับ
อืมเมื่อกี้บาง
ครับครับ
บางบอกว่าถ้าจะกู้ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าต้องไปปรับปรุงฟาร์มซึ่งมันไม่ใช่เพราะบางมีฟาร์มอยู่แล้วบางอยากจะได้มาเป็นค่าอาหารถูกไหมครับ
ครับครับ
อ่าตรงนี้มันตอบโจทย์ตรงไหนครับท่านท่านบัญชาครับตรงนี้จะตอบโจทย์ยังไงได้บ้างครับ
ครับถ้าเป็นค่าอาหาร เหล่านี้นะครับก็อาจจะพูดย้อนไปเหมือนครั้งที่แล้วคือต้องรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่แต่ของประมงเนี่ยเราให้เข้านโยบายแปลงใหญ่ นะครับแล้วก็มีแผนการผลิต
อืม
แล้วก็ในสามสิบรายหรือสามร้อยไร่เนี่ยนะครับมาทำแผนร่วมกันแล้วก็สามารถ
ครับ
กู้เงินผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรโดยมีแผนการผลิตและก็ใช้การค้ำประกันภายในกลุ่มกันนะครับแต่ถึงตรงนี้มันต้องสร้างให้กลุ่มเข้มแข็งซึ่ง
อันนี้ อันนี้อันนี้เป็นโครงการของประมงถูกไหมครับท่านครับแต่ว่าใช้เงินกู้ผ่านธกส
ก็ ครับ ใช่ครับครับ
ครับท่านครับ
อืมบัง
ครับครับ
เอาละเดี๋ยวมีสองเรื่องกรณีเฉพาะหน้าก็คือเดี๋ยวธกสจะไปคุยกับบังนะครับสาขาปาก
อืม
ครับ
พยูนกับสองประมงของท่าน
บัญชา
บัญชานะครับจะแวะไปดูที่ฟาร์มไปดูที่ฟาร์มให้นะแล้วก็ถ้าบังจะเริ่มต้นในในเมื่อประกอบอาชีพนี้แล้วมันไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงเล่นๆใช่ไหมบังเลี้ยงกุ้งไม่ได้เลี้ยงไว้ไว้ชนกันใช่ไหมบังเลี้ยงไว้ขาย
ครับครับ ครับ
ซี
ครับครับ
ใช่ไหม
บอล <laughs> ไม่เล่นแล้วแหละ
ครับครับครับ
เออเพราะงั้นก็อย่างที่ท่านรองบัญชาพูดไปสักครู่นี้ว่าเราก็ก่อการเลย
อืม
นะรวมเป็นเป็นแปลงใหญ่ขึ้นมาหลายหลายรายใช่ไหมแล้วประรวมกันก็มันมีเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยนะครับเขาต้องให้ทั้งค่าอาหารค่าจัดการเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยและดอกเบี้ยต่ำมันจะแก้ปัญหาของบางได้ตลอดว่า
ครับ ครับ
ครับท่าน
จะได้ไม่ต้องไปเอาอาหารเข้ามาแล้วก็ราคาก็แพงราคาก็สูงถูกไหมครับบางครับ
ครับครับครับ
อ่าพอพอเห็นความหวังไหมบางพอเห็นไหม
อ่า
โอ้โหเห็นมากเลยครับ
ดีใจไหมเนี่ย
เออเริ่มนิดเดียวไว้บางต่อยอดตรงนี้จากที่ท่านท่านท่านรองบัญชาว่าเนี่ยนะครับว่าไปรวมกลุ่มกันนะเอาสักกี่รายท่านท่านบัญชาครับถึงจะรวมกันแล้วได้เข้าโครงการนี้ได้
อ่าครับ
ครับของ ของโครงการของประมงเนี่ยต้องสามสิบรายนะครับหรือพื้นที่สามร้อยไร่
ครับ
แต่ถ้าของธกส
ครับ
อ่าเขาก็จะมีโครงการพิเศษเข้ามาอีก ซึ่งแค่รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจ วิสาหกิจก็แค่ประมาณเจ็ดรายแค่นั้นเองนะครับ
อ
ไปจดทะเบียนืเป็นวิสาหกิจชุมชนกับ
ม
สำนักงานเกษตรอำเภอนะเมื่อเรารวมกลุ่มเป็นรูปกลุ่มที่มี
ครับ ครับ
การจดทะเบียนที่รองรับก็สามารถ
ครับ
ผ่านไปทางธกสได้ ซึ่งทางนี้ทางท่านรองน่าจะแนะนำได้ดีครับ ซึ่งมีโครงการพิเศษอย่างเร็วอยู่ครับ
อ่าเมื่อกี้สามสิบราย เมื่อกี้สามสิบราย หรือสามร้อยไร่อย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมครับท่านครับเข้าเกณฑ์
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ของประมงเนาะถ้าของธกสก็น้อยกว่านี้
อ่านะครับหรือถ้าเจ็ดรายก็รวมกันเป็นวิสาหกิจเดี๋ยวนี้ก็ทำกันก็ไม่ยากจดวิสาหกิจนะครับบางพอเห็นโอกาสนะบางนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลงไปคุยกันในพื้นที่
ครับครับ
ฝากท่านรองบัญชาให้ทางประมงของท่านลงไปดูแล้วเราตามกันอีกทีดีไหมครับท่านครับ
นะ
ครับครับครับ
ครับครับเดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณมาก
จะให้ประมงลงไปดูแล้วก็เบื้องต้นเดี๋ยวให้เอาปมหนึ่งนะบัง
ครับ
ปมหนึ่งเรารู้จักอยู่ดีเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยพัฒนาระบบการย่อยแล้วก็ลด
ครับครับ
ลดความสูญเสียแล้วก็จะช่วยให้ระบบบ่อของท่านเนี่ย นะครับช่วยเสริมอาหารให้กินแล้วอัตรา
อืม
ครับ
แลกเนื้อดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะประสานไปที่
ดี
เป็นอาหารไปก่อน
ศูนย์โดยด่วนเดี๋ยวขอเบอร์ไว้นะครับเพื่อ
ได้
ครับ
อย่างน้อยถ้าไปพบแล้วได้แนะนำเชิงวิชาการครับ
ครับเดี๋ยวหลังไมค์ให้ได้ครับ
ครับ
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 ครับครับ
เดี๋ยวทำให้ท่านท่านสมเกียรติมีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ครับเชิญครับท่านครับ
เอ่อผมผมคิดว่ากรณีของบางโดเลาะนี่นะครับ แนะนำในเบื้องต้นเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องของการเสริมสภาพคล่อง
ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่
ครับ
จะต้องดูแลกันด้วยความรวดเร็ว ถัดจากนั้นเนี่ยอย่างที่ท่านรองบัญชาได้กรุณาให้ข้อมูลเนี่ยธกสมีโครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะครับซึ่งรัฐบาลดูแลดอกเบี้ยให้พี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ย
ครับ
สามปีแรกนะร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับคุ้นชินกัน ก็คือล้านละร้อย ซึ่งเนี้ยจะต้องจะต้องรวมกลุ่มอย่างที่ท่านรองบัญชาบอกซึ่งใน
อืม
อืม
การรวมกลุ่มกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยทางปากพยูนเองนะมีการอำนวยทุนในรูปของ สินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยเนี่ย
ครับ
สำคัญยิ่งก็คือว่า สิ่งแรกเนี่ยนั่นก็คือตัวเกษตรกรนะครับรวมกลุ่มกันพัฒนาถัดจากนั้นการบูรณาการความร่วมมือแล้วท้ายสุดเราเติมทุนทุกๆ
ครับ
ครับ
ครั้งก็จะย้ำเสมอนะครับว่าเราคิดว่าการจัดการความรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มผลผลิตและก็เพิ่มรายได้น่าจะเป็นความจำเป็นแล้วก็
ครับ
ครับ
ความรู้ที่จะต้องมีทุกภาคส่วนนะวันนี้ได้รับทราบข้อมูลดีๆอย่างท่านรองบัญชาเนี่ยเราก็จะได้
ครับ อืม
บูรณาการความร่วมมือกันให้เกิดความมั่นใจว่าบางโดเลาะเนี่ยนะจะได้
ครับ
อืม
เป็นต้นแบบส่วนหนึ่งแล้วก็
ครับ
วิกฤตดังกล่าวนี้จะก้าวผ่านไปด้วยความรอบคอบแล้วก็เกิดการยกระดับการเรียนรู้ครับคุณถนอมคุณยอดครับ
ครับท่านครับ
บางครับบาง
ครับท่านครับ
ครับครับ
บางเป็นต้นแบบก่อการอย่างที่ท่านรองบัญชาแนะนำและท่านสมเกียรตินะครับมีทั้งทุนทั้งวิชาการตรงนี้ครบแล้วนะนะครับเดี๋ยวทั้งสองหน่วยงานจะลงไปเจอกับบังแล้วก็บังก็ก่อการกับพรรคพวกนี้หนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สองนะครับท่านท่านสมเกียรติเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารท่านรองบัญชาแล้วนัดกันอีกทีนะท่านนะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ครับ
จริงๆท่านบัญชาเป็นเจ้าภาพอร่อยกว่า
ครับครับด้วยความยินดีครับและตลอดบัญชา
ถ้าท่านบัญชาเป็นเจ้าภาพก็ไปกินปลาประมงที่เกษตรกับท่านบัญชา
ไม่แน่ใจ ขอบพระคุณนะครับทั้ง
ครับ
เดี๋ยวก็นัดกันอีกทีทั้งสองท่านนะท่านนะขอบพระคุณมาก
สามท่านเลยครับ สวัสดีครับ
ครับครับด้วยความยินดีครับกับ
ครับขอขอขอ
ๆขอบคุณท่านรอง
สวัสดีครับ
เบอร์ท่าน
บัญชา
ท่านครับ
บังเลาะด้วยนะครับครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
คุณด
ผมครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากเลยครับสวัสดี
นเลาะด้วยสวัสดีครับ
ครับบาง
รอติดต่อ
ครับ
สวัสดี
เจ้า
สวัสดี
ครับ
หน้าที่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ
อืม
ครบถ้วนเลยคุณผู้ชมวันนี้
นะก็
แหม ได้เห็นการสร้างอาชีพ อาชีพที่กำลังจะล้มนะครับ อย่างเช่นของคุณดนเลาะก็ต้องช่วยเหลือกันต่อไป
เอาเป็นต้นแบบนะ
เพราะว่าจะเลิกกันก็เลิกกันไม่ได้หรอก
ไม่ได้ครับ
ทำกันมา สี่ห้า บ่อแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ปีจะให้เลิกกันไปก็เลิกไม่ได้แต่ต้องช่วยเหลือกันต่อไปนะครับ
อืม ครับ